สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะครับเป็น อี พี ที่สองเนาะ อี พี แรกเราพูดไปแล้วนะครับเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเรื่องของดาวเสาร์โคจรถอยหลังในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักนะครับ มันจะเป็นการพักข้ามราศีนะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมีสองรูปแบบแต่ว่าอันนี้เป็นรูปแบบที่สองนะครับก็คือการถอยหลังข้ามราศีนั่นเองนะครับจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า ก็เดี๋ยวกินระยะเวลาสี่เดือนครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคือไม่อธิบายดาวเสาร์ย้ายมากนะครับเพราะว่าเราอธิบายไปใน อี พี แรกแล้ว อี พี นี้จะเป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์ถอยหลังมากระทบกับดาวราหูดาวมฤตยูและก็ดาวพฤหัสครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับจุดกำเนิดของคนราศีมีนลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เนาะพอดาวเสาร์ย้ายออกไปก็ว่างเปล่าไม่มีดาวอะไรกลุ่มลัคกลุ่มราศีเกิดนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์เนี่ยขณะเนี้ยณปัจจุบันที่เรากำลังฟังอยู่เนี่ยอยู่ในราศีมีนนะครับและราศี กำเนิดลัคนากำเนิดนะครับทับลัคนากำเนิดก็จะ ย้ายออกไปวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเข้าสู่ราศีกุมภพวินาศอีกครั้งหนึ่งเป็นรอบสองนะครับเข้าสู่ราศีกุม ดาวเสาร์อยู่ในราศีมีนตอนนี้สามเดือนครึ่งนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนาะก็ย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับสามเดือนครึ่งเนาะพออยู่ในราศีกุมสี่เดือนครึ่งนะครับ อ่าสี่เดือนครึ่งนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่กลับมาในราศีกุมในระยะอันสั้นนี้แล้วนะครับแต่จะมาอีกรอบหนึ่งในรอบสามสิบปีนะครับบวกอายุของเราไปอีกสามสิบปีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนาะ เรามาทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่าดาวเสาร์ทับ ราศีกุมเนี่ยได้ลาภวินาศนะครับมันแปลว่าลาภวินาศลาภะคือผลประโยชน์ผลที่จะได้สิ่งที่เกินความคาดฝันคำว่าเกินความคาดฝันเนี่ย มันจะหมายถึงเช่นเราทำงานเราได้เงินเดือนอันนี้ไม่ใช่แต่เราได้โบนัสปลายปีหลังจากการทำงานครบรอบหนึ่งปีอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าลาภะลาภะคือโบนัสนะครับเอ่ออย่างเช่นเราทำงานกับคนจีนใช่หมายถึงว่าทำงานกับลูกสาวลูกหลานจีนนะครับแล้วเขาก็จะมีการให้อั่งเปาในวันตรุษจีนนั่นแหละก็คือลาภะนะครับลาภะคืออั่งเปาหมายความว่าเขาให้พิเศษไม่เกี่ยวกับเงินเดือนไม่มีการหักจากเงินเดือนถ้าหักจากเงินเดือนไม่ได้แปลว่าลาภะนะครับแปลว่าเงินแปลว่ากระดุมพระนะ เงินที่ได้คือกระดุมพระแต่ถ้าลาภะคือผลที่งอกเงยจากสิ่งนั้นก็เราทำงานหนึ่งปีคือการงอกเงยก็คือ อ่า ก็หมายถึง โบนัสเนาะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็หมายถึงเราฝากเงินในธนาคารได้ดอกเบี้ยแต่อันนี้มันจะน้อยมากนะครับแต่หมายถึงว่าก็คือกำไรไงนะครับลาภะคือกำไรก็หมายถึงว่างอกเงยขึ้นมาก็หมายถึงได้ ดอกเบี้ยนะครับอย่างบางทีดอกเบี้ยของเงินประกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นคืออะไรที่ลงทุนเงินต้นยังอยู่แล้วมีกำไรบวกนั่นน่ะเขาเรียกว่าลาภะทั้งหมดนะครับ เอ่อเพื่อนไปทะเลอ่าซื้อของมาฝาก ในกลาภะเหมือนกันเห็นปะ อะไรก็ได้ที่ได้ฟรีอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องทำแต่มันได้มาเลยแต่อาจจะหมายถึงว่าทำอย่างอื่นแต่ไม่เกี่ยวกับการที่จะได้ไปสูญเสียตรงจุดนั้นแต่อยู่ๆได้มาอันเนี้ยก็สามารถเป็นลาภะได้หมดเลยนะครับทีนี้พอลาภะเนี่ยคือความโชคลาภทั้งหมดเนี่ยพอไปตกในเรือนวินาศดูผิวเผินลาภะวินาศเนี่ยจะไม่มีโชคนะบางคนอับโชคนะครับ แต่มันหมายความว่ามีแต่มันต้องเข้าให้ถูกรูปแบบนะครับลาภะวินาศเนี่ยมันจะหมายถึงว่าใครอยู่เหมือนเดิมทำแบบเดิมๆนั่งติดที่นะครับอยู่ติดที่อันเนี้ยจะไม่โชคไม่ได้โชคไม่ได้ลาภอะไรเลยนะครับจะหมายถึงการไม่มีโชคลาภตามดาวบอกว่าลาภะวินาศคือการสูญเสียโชคลาภการ เหมือนกับ ได้แต่ต้นทุนกับ สิ่งที่เราได้มาแต่มันไม่ได้เกินเกินงอกขึ้นมานะครับเออมันอาจจะได้กำไรนะแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเกินกว่ากำไรนั่นน่ะก็คือลาภะคือโชคลาภนั่นแหละมันก็คือไม่ได้ตรงนั้น ดังนั้นงดการเสี่ยงหวยรวยเบอร์นะครับอืมไม่ไม่เหมาะนะครับสี่เดือนครึ่งนี้งดไปเลยนะครับบางคนอาจจะบอกว่านานมาก ก็ตามนั้นนะครับลาภะวินาศมันมีที่ไหนถูกปะครับโชคลาภแบบง่ายๆฟลุกๆเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะว่าลาภะฟลุกๆไปตกเรือนวินาศคือสูญสิ้นแปลว่าไม่มีโชคลาภ สิ่งเสี่ยงฟลุกๆแต่มันจะมีคนช่วยเหลือแทนนะครับผู้ช่วยเหลือแต่อยู่ในเรือนวินาศอย่าลืมนะลาภะวินาศได้ผลเสียไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็ต้องเสียนะครับต่อให้ดาวราหูกลุ่มดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยก็ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีมากมายอะไรแต่มันได้คู่มิตรแต่คู่มิตรนี้ก็ดันตกภพวินาศอีกด้วยและเล็งภพอริยังไงยังไงยังไงเนี่ยมันก็ยังมีปัญหาที่ต้องทำให้เกิดความสั่นคลอนแล้วดาวเสาร์กับราหูถึงจะมีคนมาช่วยทีหลังแล้วแก้ไขได้ แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีความที่หมายถึงว่ามีคนมาช่วยทำให้เราแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นน่ะแล้วจบลงได้สวย มันต้องจบแต่มันจะจบสวยแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้ว่าจะหมายถึงจะดีเด่อะไรนักหนานะครับมันไม่ใช่เพราะว่าเสาราหูดาวคู่มิตรนี้ไปตกเรือนภพเสียมันก็เลย เหมือนเป็นทุกขลาภไปแล้วอะเข้าใจปะมันเป็นลาภที่เป็นทุกข์ด้วยก็เรียกว่าทุกขลาภนั่นเองนะครับลาภวินาศจึงหมายถึงว่าโอเคด้านดีของมันก็คือโชคลาภมันไม่มีแต่มันมีคนมาช่วยก็แค่นั้นน่ะอย่างเช่นเหมือนกับว่าเรากำลังตกอยู่สถานการณ์คับขัน ทำไงดีหัวเลี้ยวหัวต่อเราอาจจะเราจะไปต่อหรือเราจะหยุดอยู่แค่นี้แต่บังเอิญมีคนเข้ามาทำให้เราอ่ะ สามารถยืนหยัดต่อไปได้แต่เขาอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมันก็อาจจะยืนหยัดต่อไปได้หรือบางคนอย่างเช่นเราเราแบบไม่มีเงินแล้วอะเราแบบสมมติเราไปไปกู้ยืมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่มีเงินที่จะให้เขาแล้วเพราะว่าบังเอิญนู่นนี่นั่นอ่ะตกงานนู่นนี่นั่นมันไม่มีเงินที่จะมาปิดก้อนนี้ได้แล้วมันจะทำยังไงดีไม่งั้นมันจะยิ่งมันจะ เขาเรียกอะไรเหมือนกับ มีหนี้สินล้นพ้นตัวไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็จะมีคนมายื่นมือมาช่วยอ่าแต่ยื่นมาช่วยเนี้ยเราก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มแต่มันก็ถือว่าจบได้สวยอ่ะประมาณนี้เข้าใจปะแต่มันก็เป็นหนี้ที่ต้องยื่นออกไปอีกที่เราต้องไปใช้เขาเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งแต่อย่างน้อยมันไม่จบลงตรงนั้นมันไม่สูญเสียเช่นเขาจะยึดรถเราอย่างเงี้ยเออเราไม่ส่งงวดสุดท้ายอย่างเงี้ยมันจะทำยังไงดีอะไรทำนองเนี้ยครับบ้านเหมือนกันทำนองเนี้ยครับถือว่าโอเคมันมีลาภแบบฉุกเฉินนะครับเออลาภแบบฉุกเฉินแบบทุกขลาภร้อนๆมาด้วยได้ดีด้วยร้อนมาด้วยเหมือนกับ โยนไฟอะไรสักอย่างมาให้เราแต่ว่าไฟนั้นก็อาจจะทำให้เรา เอ่อได้รับผลดีในจุดนั้นเหมือนกันอืมนะครับเอาเป็นว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งลาภวินาศผมจะตีไปอีกด้านหนึ่งได้เหมือนกันก็คือให้ระวังทุกด้านเลยอีกด้านหนึ่งคือการใช้ เหมือนกับมันเป็นดาบสองคมอะครับแต่คุณใช้ผิดทางคุณใช้ไม่ถูกทางคุณ ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เหมือนกับเอาเป็นว่าสมมติว่ามันมี เอาไงดีที่จะให้สอบที่สุดจะได้ไม่ไม่ต้องมาพูดอะไรทีหลังเอาเป็นว่า อ่ะเอางี้ เหมือนกับคนที่ฉลาดนะครับฉลาดเป็นดาบสองคมนะครับฉลาดแล้วทำให้คนอื่น รุ่งเรืองหรือทำให้คนอื่นตกต่ำคือหมายความว่าไปไปโกงเขาอะเออนั่นแหละคนหนึ่งเอาความฉลาดของตัวเองเนี่ย ไปบอกคนอื่นไปช่วยคนอื่นให้คนอื่นเนี่ยเขาได้ อ่าอาจจะแบบว่าได้กำไรได้ความเจริญงอกงามเป็นกุญซือนะครับแต่คนบางคนใช้ฉลาดความฉลาดของตัวเองเนี่ยไปในทางที่ผิดคือไปแนะนำไปเสี้ยมคนอื่นเขาทำให้ในสิ่งที่ผิดแล้วก็หลอกเขาอะพูดง่ายๆหลอกเอาผลประโยชน์จากเขาสุดท้ายก็ถีบหัวเขาส่งอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า ความฉลาดก็เป็นดาบสองคมนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้ความฉลาดไปให้ถูกทางต้องมีคุณธรรมจริยธรรมกำหนดกำกับเอาไว้ด้วยเพื่อที่เราจะได้ไม่นอกลู่นอกทางหมายถึงคนฉลาดเนี่ยจะได้ไม่นอกลู่นอกทางจะได้ใช้ความฉลาดให้ถูกที่ถูกทางใช้เครื่องมือนั้นให้เป็นเพราะถ้าใช้ไม่เป็นสุดท้ายมันก็ต้องมากลับมาทำร้ายตัวเราอยู่ดีการกระทำเนี่ยสำคัญเหมือนเขาบอกว่าคำพูดคือนายเรา ก็ก็มีคนเสียหายเพราะคำพูดมาเยอะนะครับก็ก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยเนาะจะพูดจะจาอะไรคิดดีๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแต่มันอยู่ที่เจตนาแหละครับผมว่าแล้วก็ เอ่ออะไรอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้อาการกระทำการกระทำก็เหมือนนายเราเหมือนกันเราทำไปแล้วว่า มันก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นน่ะถ้ากรรมดีทำกรรมดีไปมันได้กรรมดีกลับมาโอเคมันก็จบแต่ถ้าเผื่อทำกรรมชั่วไปแล้วอ่ะมันได้ผลร้ายกลับคืนมา มันก็ต้องรับกรรมนั้นเพราะว่าเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมมันก็จะงอกทุกเมล็ดนะครับไม่ว่าจะกรรมดีกรรมชั่วมันก็งอกทุกเมล็ดนะแล้วก็จะตอบสนองเราอย่างสาสมเลยแหละถ้าดีก็ดีสาสมเลยนะครับก็คือแบบยิ้มเตรียมตัวรับอย่างเต็มที่แต่ถ้ามันร้ายอะครับ ก็ทุกแสนทรมานแสนสาหัสเนาะเนี่ย ดังนั้นมันเป็นดาบสองคมครับเพราะว่าดาวคู่มิตรอยู่ในเรือนเสียดังนั้นมันเป็นดาวทุกขลาภมันเป็นคู่ทุกขลาภ คนอื่นเขาจะบอกว่าดีหมดเลยแต่อย่าไปฟังถ้ามันดีมากขนาดนั้นน่ะแล้วมันจะตกวินาศทำไมถูกป่ะครับแล้วภพวินาศจะเป็นภพเสียทำไมทำไมเขาต้องใส่ภพวินาศมาถ้าเขาคิดว่ามันเป็นภพที่ดีถูกป่ะถ้าเขาคิดว่ามีแต่เรื่องดีแล้วจะใส่ภพวินาศมาทำไมเล็งอริทำไมถูกป่ะครับเออทุกคนเกิดมาทุกข์กับสุขมันเป็นของคู่กันใครประเมินได้ใครเข้าใจในรูปแบบทุกอย่างที่เราทำลงไปอ่ะมันก็จะได้ตามนั้นนะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าด้วยความเสี่ยงวินาศเนี่ยผมจะอันนี้จากการตกผลึกของผมจาก หกเจ็ด ปีที่ผมอ่า เจ็ดแปด ปีที่ผมทำมาเนี่ยครับจากการพยากรณ์มาเนี่ยผมเห็นคนมาเยอะแล้วก็รูปแบบปัญหาคนมาเยอะเนี่ยผมเลยตีความว่าภพวินาศเนี่ยคือความเสี่ยงไม่ได้หมายถึงมันจะต้องพังทลายอย่างเดียวแต่มันหมายถึงความเสี่ยงนะครับภพเสียทั้งหมดคืออริมรณะวินาศคือความเสี่ยงครับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราที่จะบั่นทอนตัวเราไปในทางเสียหมายความว่าเป็น negative นะครับไม่ใช่ positive เนาะถ้ามันเป็น positive มันก็จะ เป็นภพอื่นแต่ว่าอันนี้เป็น negative ก็หมายความว่ามันมีความลบได้รับผลลบเนี่ยมาถึงตัวนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ทุกข์เศร้ากังวลคือความเสื่อมทั้งปวงในตามหลักพุทธศาสนานั่นแหละครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไอ้ดับไปนี่ความเสื่อมทั้งหลายเนี่ยก็คือภพอริมรณะวินาศหมายถึงว่ามันเกิดปัญหามันพร้อมที่จะจบลงในภพวินาศเสมอนะครับอริก็จะต้องมาลงวินาศมรณะก็จะต้องมาลงวินาศเพราะว่าทุกอย่างมันต้องผ่านมาเรื่อยๆตามวัฏจักรนะครับตามวัฏฏะวงเวียนเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมเนี่ยครับมันก็ต้องวนจากอริมามรณะจากปัญหามาเสื่อมพอเสื่อมเสร็จก็จะไปวินาศคือสูญสลายไปแต่สูญสลายเนี่ยหมายถึงจบสวยหรือไม่สวยไม่ได้แปลว่าจะจบสวยอย่างเดียวแต่จบไม่สวยก็ได้นะครับถ้าไม่ตระหนักรู้อะไรเลยก็เตรียมตัวจบแบบ ชีวิตพังพังทลายหายนะนั่นนะครับประมาณนั้นเนาะ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการกระทำการกระทำของเราเป็นนายเรานะครับต้องระมัดระวังทุกอย่างเพราะทุกอย่างที่เราทำย่อมต้องส่งผลถึงตัวเราไม่เร็วก็ช้านะครับไม่มากก็น้อยนะเออประมาณนี้ทีนี้เราจะมาดูผลกระทบต่อเนื่องจากดาวสองดวงนี้อีกเวลาอีกไม่นานรีบนิดหนึ่งเสาร์ราหูเบียนกับดาวมฤตยูได้ผลเป็นโทษเพราะอยู่ในตำแหน่งเบียดเบียนกันนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเบียนกันมฤตยูเบียนกับดาวเสาร์เนี่ย จะหมายถึงความกดดันมากๆเลยกดดันจากอะไรครับสังคมสังคมที่แปรเปลี่ยนแปรปรวนดาวมฤตยูนี่คืออาเพศผมยังมีดวงดาวมฤตยูในในในดวงตัวเองเนี่ยครับอันนี้ผมจะเตือนเลยราศีมีนผมเตือนมาหลายรอบแล้วนะว่าชีวิตผมเนี่ยเจออะไรมาบ้างผมก็เล่าหลายรอบให้ฟังแล้วว่ามันเป็นแต่ผมเคยเจอคนคนหนึ่งที่ผมปรึกษาดูดวงส่วนตัวเนี่ยแต่เป็นรุ่นพี่แต่เป็นผู้หญิง ผมก็ถามว่าเออเนี่ยเหมือนกับผมเลยมีเป๊ะเลยเนี่ยถามว่าเขาก็เลยผมก็เลยถามว่าเขาอะ มีอ่าเป็นคนชอบสันโดษไหมก็ว่าใช่ไม่คนไม่ชอบยุ่งกับใครเหมือนกับผมเป็นคน introvert นะครับไม่ชอบยุ่งกับใครเป็นคนที่คล้ายๆ introvert ประมาณนั้นนะครับเป็นคนที่แบบเอาเรียกง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆว่าเหมือนเป็นคน introvert เนี่ยมฤตยูในเดือนสาชาเนี่ยเพราะว่ามันมีความแปลกครับเออมันมีความแปลกประหลาดไม่เหมือนสังคมนะคนพวกเนี้ยถ้ามีในดวงเกิดนะครับจะเป็นคนที่โดดเด่นในสังคม คือเข้าสังคมโดดเด่นเลยครับแต่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมมันเลยโดดเด่นไงเวลาเดินเข้าสังคมจะโดดเด่นนะครับจะเป็นที่จับตาทีนี้พอมฤตยูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเบียนกับดาวเสาร์จึงให้โทษหมายความว่าระวังเพื่อนระวังสังคมที่อาจจะนำมาซึ่งความกดดันไม่ได้หมายถึงให้ผลเสียอะไรมากแต่กดดันครับกดดันอะไรบางอย่างซึ่ง มันก็พูดยากเนาะคำว่ากดดันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่มันอาจจะเสียนิดๆหน่อยๆจนไปถึงมากเลยก็ได้คำว่ากดดันมีหลายประเภทก็เอาเป็นว่าแล้วแต่เราจะไปเจออะไรรูปแบบไหนมันมีเยอะเวลามันใกล้จะหมดละมันบอกไม่ทันแล้วเอาเป็นว่ามันมีความกดดันที่ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนและการเลือกเข้าสังคมต่างๆด้วยนะครับมฤตยูเบียนกับดาวราหูในเรือนวินาศเนี่ยก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับหมายถึงเพื่อนและสังคมจะทำให้เราชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแบบจบดีกับจบสวยครับดังนั้นมันจะหมายถึงคนมาช่วยก็ได้แต่มันจะทำให้เขาอะทำให้เราจบสิ้นพังทลายในสิ่งที่หลอกลวง สิ่งที่มันไม่ดีก็ได้นะในในทางร้ายอะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นคนราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องของการคบคนแต่โชคดีหน่อยที่คนมีนเนี่ยได้เพื่อนเป็นพฤษภ พฤษภนี่ยังยังดีนะครับไม่เหมือนกับคนธนูได้ราศีกุมเนี่ยเป็นเพื่อน พฤหัสกับราหูมันไม่ถูกกันนะแต่นี้พฤหัสกับศุกร์อย่างน้อยมันยังถูกกันนะเออถูกป่ะครับในทางโหราศาสตร์ไทยนะครับแต่ถ้าทางอินเดียเขาบอกว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่คู่มิตรกันนะครับแต่ทางโหราศาสตร์ไทยมองเป็นว่ามันเป็นดาวสุภเคราะห์เหมือนกันจึงให้ผลเป็นทางที่อรุ่มอร่วยเป็นทางที่ดีครับทีนี้ ดาว พฤหัสบดีตรีโกณกับดาวเสาร์กับราหูอันนี้จะมีด้านเสียแต่มันจะมีด้านดีด้วยหมายความว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ทำร้ายเบียดเบียนกันมากก็เลยทำให้ยังเป็นผลที่ ที่ยังเขาเรียกว่าระงับได้แต่ก็ยังเป็นโทษนะครับเพราะว่ายังเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่พฤหัสบดีตรีโกณกับดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงการที่ มีความขัดแย้งแต่สุดท้ายจะจบลงได้ดีจากความเรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกันและเข้าใจกันครับ อย่าใช้อารมณ์เนาะใช้ความคิดนิดหนึ่งดาวราหูกับดาวพฤหัสบดีอย่างน้อยโทษตรงนี้จะไม่ร้ายแรงมากเพราะว่าราหูมันทำให้โทษเนี้ยลดลงกึ่งหนึ่งแล้วทำให้ทุกอย่างไม่ร้ายแรงจนเกินไปและอาจจะจบสวยได้จากการที่เรียนรู้กับทุกสิ่งเข้าใจในทุกๆอย่าง เข้าใจคนเข้าใจบริบทในการกระทำของตนแล้วทุกอย่างจะจบได้ดีนะครับคำว่าจบในที่นี้หมายความว่าทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วดำรงต่อไปหมายถึงว่า มันจะจบแบบจบเลยก็ได้จะจบแบบจบ แล้วดำเนินต่อหรือจะพังทลายแบบพัง ปังปีนาศอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่มือของคุณการคิดการเลือกการตัดสินใจกับการกระทำของเราเนี่ยต้องมาด้วยพื้นฐานหนึ่งคือความรู้สองคือสติสามคือการวางแผนถ้าเราทำในสามอย่างนี้ก่อนการลงมือทำนะทุกอย่างก็จะบริบูรณ์สม สมบูรณ์ครับไปในทางที่ที่ดีและพระฤหัสบดีในเรือนพันธุซึ่งเราได้ไปทำเกณฑ์เนื้อหอมด้วยดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันยังสามารถแก้ไขได้และไปสู่สิ่งที่ดีได้อย่ากลัวเกินจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะสวยหรูอย่างปูด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนครับไม่ใช่นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ